สมาชิกทุกท่านครับ ชวนชม ห้า ประตูสภาพงามๆหนึ่งในร้อยครับกับ Mazda สอง ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด สวยๆเลยครับกับ Mazda สอง เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนไม่เคยชนครับ คันนี้การันตีไม่เคยชนหน้าเดิมท้ายเดิม สวยสภาพเดิมโรงงานนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ไมล์แท้ แปดหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ รถสวยราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ผ่อน สามพันแปดร้อย โดยประมาณผ่อนได้ หก ปีนะครับ ทนทานดูแลง่ายใช้กันได้สบายนะครับ เป็นเครื่อง พันห้าร้อย ห้า ประตูทรงสวยๆนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ชอบสีดำ ชอบ ห้า ประตูมาทาง Mazda สอง นะครับ กับปี สองพันสิบเอ็ด ในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ผ่อนใช้งานโดยประมาณก็ผ่อนได้ สามพันแปดร้อย ผ่อนได้ หก ปีนะครับ ชิวๆเลยครับ ใครที่หารถใช้งานนะครับ ห้า ประตูสวยๆ ภายในระบบไฟฟ้านะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้า ขึ้นลงไฟฟ้า สี่ บาน เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็กครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสภาพดีภายในสภาพใหม่เอี่ยมเลยครับ คันนี้ สอง มือนะครับ แต่ดูแลกันดีมากๆ และก็ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊สนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานฝากคันนี้ไว้พิจารณานะครับ กับราคาและสภาพเน้นใช้งาน ทนทานดูแลง่ายอะไรเยอะครับ ใช้กันได้ยาว นี่ครับ ไมล์แท้นะครับ ไม่มีกรอไมล์แต่อย่างใด ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่มินบุรีครับ บริการจัดส่งทั่วไทยครับ รับประกันได้รถแน่นอน บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยนะครับ เครดิตดี รอรับรถได้เลยครับ รถในสภาพนี้ราคานี้นะครับ กับปี สองพันสิบเอ็ด Mazda สอง นะครับ เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วน ไม่เคยแก๊ส ไม่เคยชน สภาพดีงามราคา น่าจับจองนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกทุกท่านเลยนะครับ ที่กำลังหารถใช้งานก็ห้าประตูสวยๆนะครับ สีดำงามๆแบบนี้นะครับ ใครมาทาง Mazda สอง ได้สภาพได้ราคาได้ปีเลยครับ นี่เลยครับ หาข้อมูลก็ได้นะครับ ตามกลุ่มของ Mazda สอง นะครับ มีเยอะเลยครับ ทั้งการซ่อมบำรุงดูแลการใช้งานนะครับ โดยรวมคันนี้สวยสมบูรณ์ประวัติชัดนะครับ ไมล์แท้ สองมือนะครับ ไมล์แท้ก็ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ถือว่าดูแลดีนะครับ สภาพแบบนี้การันตีครับ ไม่เคยชนเอกสารครบถูกต้องจัดส่งทั่วไทย จัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทยนะครับ ใครไม่สะดวกเดินทาง ถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับ รับรองว่าได้รถแน่นอน กล้าการันตีครับ เปิดมาแล้ว ห้า ปีนะครับ ดูผลงานในช่องได้นะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ฝากไว้พิจารณานะครับ กับ Mazda สอง ห้า ประตูสภาพงามหนึ่งในร้อยเลยครับ